สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะ การบูชาไอ้ไข่เนาะการบูชาไอ้ไข่แล้วก็เตรียมของนะคะ ก็จะมีธูปนะคะสามดอก แล้วก็เทียนสองเล่มจุดเพื่อความสว่างไสวนะคะ อ่าสำหรับของไหว้วันนี้ไม่ได้ขออะไรนะคะมาไหว้เพื่อจะ ไหว้ปกติค่ะก่อนไปทำงานเนาะ ก็จะมีนี่นะคะ เอ่อ อะไรอะ เจลลี่เนาะแล้วก็จะมีนมนะคะแล้วก็มีน้ำแดงมีน้ำเปล่าแล้วก็ขนมนะคะ เราก็มาไหว้กันเลยนะคะก่อนอื่นแล้วก็ จุดธูป จุดเทียนนะคะ จุดเทียนก่อนนะคะเพื่อนๆ ก็จะจุดเทียนก่อน จุดเทียนก่อนนะคะ เพื่อความสว่างไสวเนาะ แต่เยอะเอา จานมาลองก่อนเพราะว่ามันเคยตั้งกับไอ้นั่นแล้วไฟไหม้เกือบไฟไหม้บ้านที่เคยเล่าให้ฟังนะคะ ต่อไปเราก็จะจุดธูป นะคะ วันนี้คือเอาของ มาถวายมาไหว้เฉยๆค่ะ แล้วก็มาบอกมากล่าว ก่อนไปทำงานให้ปกปักรักษาเนาะเดินทางปลอดภัยนะคะ ก็ ธรรมดาค่ะก็มี ให้ได้การได้งานก็พูดประจำว่าให้ได้การได้งาน นะคะ แล้วก็ บูชาก่อนนะคะไหว้ก่อนนะคะตามธรรมเนียมเนาะจุดธูปสามดอก ก็ตั้งนะโมสามจบนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติอิติกุมารไข่เจดีย์จมหาเทโรลาภะลาภาภวันตุเม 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 อิติอิติกุมารไข่เจดีย์จะมหาเทโรลาภะลาภาภวันตุเม สาธุนะคะ ขอให้บารมีไอ้ไข่ปกปักรักษาให้ลูกช้างเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงปราศจากโรคภัยโรคร้ายทั้งหลายที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ด้วยนะเจ้าค่ะ ก็ขอให้มีได้การได้งานและได้โชคได้ลาภนะคะ ต่อไปทยอก็จะเปลี่ยนแนวนะคะ จะเปลี่ยนเป็นแนวให้โชคให้ลาภนะคะ พี่น้องคอยติดตามตอนต่อไปนะคะ ฝากผลงานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ไปทำงานกันเนาะ ก็บารมีไอ้ไข่ ช่วยปกปักรักษานะคะ ก่อนจะไปทำงานแล้วก็มาบูชานะคะ มาบูชาไอ้ไข่เนาะ แล้วก็จะได้มีความสุขความเจริญนะคะ เราศรัทธาสิ่งไหนเราไม่ไปตามกระแสนะคะ เราก็จะไหว้บูชาไปตลอดอะค่ะ แล้วก็ให้มีความสุขความเจริญนะคะ ทุกคน แล้วก็บารมีไอ้ไข่ปกปักรักษานะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะเพื่อนๆจ๋า ไปทำงานกันเนาะก็ให้มีความสุขความเจริญนะคะ ในช่วงที่โรคภัยไข้เจ็บโรคระบาดก็ขอให้เอ่อแคล้วคลาดปลอดภัยทุกคนนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างเราก็ต้องพึ่งทางใจ สิ่งที่พึ่งทางใจได้ก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็พระนะคะ เราก็ต้องมีไหว้พระสวดมนต์นะคะ แล้วก็ทยอก็ก่อนไปทำงานก็จะขึ้นมาแล้วก็สวดแค่สั้นๆค่ะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนาะ ทุกคนก็น่าจะรู้นะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือหมายถึงอะไรนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็สวดมนต์นั่นแหละค่ะ สวดมนต์พุทโธธัมโมสังโฆนั่นแหละค่ะ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานขอคุณพระคุณเจ้าบารมีคุ้มครองนะคะ เดี๋ยวทยอจะมาเล่าให้ฟังบารมีของเอ่อหลวงพ่อที่ทยอบูชาอยู่มันเกิดปาฏิหาริย์อะไรนะคะ มีหลวงพ่อโสธรเนาะ หลวงพ่อโสธรแล้วก็มีพระพุทธชินราชนะคะ แล้วก็จะมีเอ่อหลายๆองค์นะคะหลายๆองค์ แต่ว่าทยอจะขอหลวงพ่อโสธรเนี่ย ก็จะจะให้ท่านปกปักรักษานะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าไปทำงานกันนะคะ มีโชค มีลาภ มีความสุขความเจริญ สวัสดีค่ะ